สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็น่าก็สิมาเป็นมือกล้องให้ตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเนาะ ก็สิได้พามันไปหาหมอพี่น้องเอ้ยเพราะว่า คืนนี้ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาหลายว่าพากันไปหาหมอเด้อพี่น้องเด้อ อาการอาเจียนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยว่าเป็นญ้อนหยังญ้อนหยังเนาะ คันว่าเพิ่นว่าเด็กน้อยบ่ดิ้นบ่หยังเพิ่นสิไปแต่คืนนี้พี่น้องเอ้ย แต่ <laughs> ลูกในท้องก็ยังดิ้นอยู่หยังหยัง ก็เลย บ่ได้ไปนะพี่น้องก็สิได้ไปตอนเช้าแล้วก็สิ ไปตอนเช้าเอาพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เขาหากะปิดเพลงแล้วแล้วก็น่าก็สิ ไปพี่น้องไปกันเลยไป เดี๋ยวไปถามอาการแม่ปุ้งก่อน ที่สำคัญเนาะพี่น้องเอ้ยก่อนเราสิไปเพิ่นต้องหาแมสเนาะ เดี๋ยวก็น่าก็ไปสิไปหาแมสมาใส่เด้อพี่น้องเด้อ
ได้แล้วบ่ได้น้อย
ไปกันเลยหน้าตาก็สิเสียเพลียๆนะพี่น้องเอ้ยคืนนี้ บ่ก็บ่ได้นอน <laughs> หาก็มานอนหว่างบ่ายสองบ่ายสามนี่พี่น้องเอ้ยประมาณตีสองตีสามเนาะเนาะ
สามโมงครึ่ง
ไฟฟ้าก็ดับเนาะ แม่นล่ะ ไฟฟ้าก็ดับพี่น้องคืนนี้ฝนตกแรงขนาดพี่น้องเอ้ย
ฝนตกแห้ง ยากเนาะ
พี่กระเป๋าน้องข่อย
ฮะ
พี่กระเป๋าน้องข่อย
เออ
เอาซักทาย เอฟ ซี นะ
สบายดีพี่น้อง
แม่ปุ้งพี่น้องเอ้ย สิพาไปหาหมอก่อนเนาะ นางน้อย
ตรวจเล็กจักน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย
สบายดีจ้า
ไข้แน่แล้วล่ะ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยหนังคืออันนั้นนะเนาะ
นั่งโทรทัศน์
ก็มาแต่ตลาด
เออหนังโทรทัศน์
เบิ่งข่าว
วันเกิดอยู่ทางหลัง
ไป
นักข่าวไง
ฝนตกแรงพี่น้องคืนนี้ก็
จะปั่นเหมือนเลยของรถ
โอ้พี่น้อง น้ำท่วมที่เลยสิเป็นพายุพี่น้องคืนนี้มา เดี๋ยวอากาศก็ยังครึ้มๆเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยว่านาว่าเมื่อวานเนาะพายุมาเลย
นั่นล่ะ
จัดซื้ออีหลี
เด้อพี่น้อง น้ำท่วมไปทีบเลย ไฟฟ้าก็ดับเนาะ ก็ยัง ยังหิวนอนอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยอยากเลยเด้อ
ขนมบ่
ไป เอาขี่รถไปพี่น้องขี่รถจักรไป
ไปเลยพี่น้อง ฝนตกแห้งขนาดเมื่อคืนนี้ ไฟกระดับ ก็เลยลุกมานั่งอยู่แบบนี้ แบบ ยื่นพ้นบ่ลูกชายนี่เนาะ จังว่าปั้นท้อง
เป็นเที่ยง
ผู้ลางคนก็หกเดือนเจ็ดเดือนถ้าเกิดได้
คือนี่ลูกออก
ฮะ
อันได้ลูกแล้ว
อ๋อก็น่าพันได้ลูกออกว่าซั่น
นี่เลยพี่น้อง
แล้วก็ได้เข้ามาโรงหมอแล้วพี่น้อง รถหลายหลายเขามาฉีดวัคซีนเนาะ
พักพิงพักโกอยู่
ไปพุ่นเฮ้ยไปผมใหม่
ฮอดโรงหมอเลยพี่น้องเอ้ย เพลียหลายพี่น้องบ่ได้นอนคืนนี้ รู้สึกเพลียๆเด้อพี่น้อง อ้นก็ไป หาหมออยู่พี่น้องเอ้ย เอ็กโกเบิ่ง คือ เอฟ ซี ขอมาหลายเนาะว่าไปหาหมอว่าไปเบิ่งตรวจอาการเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ขอเข้ามาหลายๆ ก็เอ็กโกเบิ่งเนาะ เห็น เอฟ ซี ขอเข้ามาหลาย ได้ได้ไปกวดหรือบ่ อืม เบิ่งอาการอยู่พี่น้องยังเผาอยู่ ก็ไปให้มันแน่ชัดเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้โตคนเดียวยังมีเด็กน้อยลูกในท้องอยู่เนาะพี่น้อง เบิ่งไปนำกันพี่น้องเอ้ย ออกมาเด้อพี่น้อง เป็นไดเด้อาการแม่ปุ้งนี่เด้เนาะ
เพราะว่า
สอบถามดู
กระเพาะเจ็บกระเพาะกระเพาะขึ้นแล้วก็ ลูกหาโตใหญ่ขึ้นแล้วมันสิดันหน้าเอิกเฮ็ดให้แน่นหน้าเอิก
อ๋อ อ๋อเลยเฮ็ดให้เกิดอาการอาเจียนแม่นบ่
อืม
อ๋อ
ลูกมันมันมันตีงไงค่ะมันแน่นมันโตมันใหญ่ขึ้นจังซี้นะบ่เป็นหยังเด็กหาแข็งแรงดีบ่เกี่ยวกับเด็กน้อยว่าซั่น
อืมๆ แข็งแรงเนาะ
เป็นแบบว่า
บ่ส่งผลกระทบต่อเด็กน้อยเนาะ
โตเพิ่น
เออ
ยืดขยายออกหั้นนะแล้วมันเฮ็ดให้ดันแล้วแม่ได้อยู่ยาก เฮ็ดให้เมื่อย
แข็ง ติงดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ยตาเมาตาเมฆ
เพศชาย
อืมอยากสีมัวๆหนึ่งเนาะ
ผู้ที่สามเถื่อแล้วเด้อเอโก
เอ็กโก
ผู้ที่สามเถื่อแล้วพี่น้อง อายุคือค่ะ หกเดือนปลายเด้อพี่น้อง
หกเดือนปลาย
เพศชายเพิ่นเขียนให้
อืม หกเดือนเกือบเจ็ดเดือนเนาะ
อืมไปมีแต่เพิ่นบ่ให้กินหมด ของดองแล้วก็ หมดตำหมกหกหมกหุ่ง
ประเภทของดองของเผ็ดเนาะของเผ็ดของเค็มแม่นบ่
เกี่ยวกับกระเพาะไป
อ่า
เมื่อวัน
ครับเด้อพี่น้อง
เราก็ได้ออกมาแต่โรงหมอเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าหมอบ่เป็นหยังดอกว่ามีแต่อัน ลูกหั้นมันขยายโตแล้วมันใหญ่ขึ้นแล้วมันเฮ็ดให้ แม่เมื่อยแล้วก็ดันขึ้นท้องก็ใหญ่ซี้นะบวกกับท้องใหญ่ปกติคนท้องน้อยก็สิบ่ สิบ่เมื่อยปานใด หมอก็จนว่า เบิ่งคือคือบ่คือหกเดือนหั้นนะ
ท้องใหญ่
แบบ คือคือแบบ เจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วจั่งซี้นะหกเดือนปลายอ่อนน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อยังบ่ได้ฮอดเจ็ดเดือนดอก หกเดือนปลาย
ตาอ้นไปเฮ็ดหยังกิน
แต่เพิ่นว่า พักผ่อนหลายๆว่าช่วงท้องใหญ่นี่ ย้านอันตรงอันตรายหั้นแหละว่าโอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังดอกว่าท่านหมอเอ้ยว่า เพิ่นก็แนะนำหมอผู้นี้อันเฮ็ด ค่อยเด้พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยอันบ่ค่อยอันเฮ็ดอันแรงแบบอันหมายถึงตรวจอันตรวจท้องอะนะ หมอผู้ก่อนนะผู้ที่ว่าเรามาเอโกอันมื้อแรกๆนะ เลาข่มท้องแรงแรง ผู้นี้เลามือเบาไคแน่ เลาเฮ็ดอันมือเบาก็เลยบ่ค่อยเจ็บปานใด ที่เกิดอาการเจ็บน่ะเพิ่นว่าเป็นญ้อนกระเพาะ แบบกินแนวพิษกระเพาะ มันก็เลยดันขึ้นพี่น้องเอ้ย บวกกับเด็กน้อยนำหั้นแหละ นี่ก็สิได้เมื่ออั่น กินข้าวเปียกอ้นน้อยเฮ็ดต้มข้าวเปียกหมู เปียกหมูข้าวเปียกปลาไว้อยู่เรือนน่ะพี่น้อง กับนางน้อยเพิ่นเฮ็ดกันสองคน ก็เลย ขอมาโรงหมอก่อนก็จั่งสิเละ เมื่อไปพอดีได้กินเลยนะพี่น้อง
ตอนนี้ตาอ้นก็ทำการแวะซื้อน้ำมะพร้าวเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าอยากกินน้ำมะพร้าว เอาสองอันเดี๋ยวเอาฝอยอันหนึ่งเด้อเฮ้ย
ต้องต้องหูได้
เออเอาเอาสองโลก็ได้
เย็นได้
ตอนนี้ก็ซื้อน้ำมะพร้าวไปเทียมห้อยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำยังเฮ้ยเอา นี่ก็มาฮอดเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวเปียกอ้นน้อยเฮ็ดกำลังเฮ็ด
แม่น ก็บ่มีหยังหลายเนาะการก็มีแต่ โตใหญ่แม่นบ่อ้น อันดับแรกๆอืม
กระเพาะ กระเพาะขึ้นกินแนวแสลง ก็เลยกระเพาะ ขึ้นแล้วเฮ็ดน่ะ เมื่อยเมื่อยนำเด็กน้อยมันโตมันขยายแล้วก็ท้องมันบวกกับท้องมันใหญ่
ผู้พี่น้องท้อง
เกินขอบเขตใหญ่ใหญ่กว่าโตคน
<laughs>
ท้อง เนาะนางน้อย
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้อง
ท้องมันมันใหญ่กว่าโตคนแล้วมัน เวลาเรานอนยามแล้วมันละดันขึ้นเนอะ
มันจะยากเนาะ
อ๋อ
มันจะยากมันยาก
อ่ะลาพี่น้องไปก่อนเนาะวันนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องลุงนภา สาวเซโนเด้อพี่น้องเด้อ
ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
ลาไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย
ฝากติดตามช่อง
ครอบครัวสาวผู้ไทยเนี่ยเด้อจ้า
ทางกันนั่งเฮ็ดกินอยู่อ่ะอ้นน้อยมหาไซก็น่าตาอ้นเนาะพี่น้องบ๊ายบาย
เขาปิดให้เตือน